ยุทธศาสตร์ที่ สาม เชิงรุกล้านนาสร้างสรรค์ ภูมิใจเสนอ
เรียนรู้เรื่องราวล้านนาไปกับ CMU Podcast
โห คุณพี่เรามาถึงบ้านทุ่งโฮงจังหวัดแพร่กันแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่จ้ะคุณน้อง เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ชอบหรือเปล่า
ชอบมากๆเลยค่ะ เป็นชุมชนที่ติดเมืองแต่บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะคุณพี่ อยากมาเที่ยวบ่อยๆจังเลยค่ะ หูย เสื้อมัดย้อมพวกนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่แหละที่พี่อยากให้คุณน้องได้เห็นด้วยตาตัวเองจริงๆ
อุ๊ย มีหนังสือด้วยเหรอคะเนี่ย ขอดูหน่อยนะคะ
นี่ไงคะคุณน้อง หนังสือเผยแพร่ความรู้ของโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการถ่ายทอดความรู้ ผ้าย้อมครามและผ้าย้อมสีธรรมชาติ จังหวัดแพร่ เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่มีความสนใจ พัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าย้อมคราม และผ้าย้อมสีธรรมชาติ ที่มีความหลากหลายให้พวกเราได้เรียนรู้
ดีจริงๆเลยค่ะคุณพี่
อุ๊ยอุ๊ยคุณน้อง เขามีแนะนำร้านผ้าย้อมคราม และผ้าย้อมสีธรรมชาติด้วย อย่างร้านเนี้ย ร้านฮักโฮมดีไซน์ เอกลักษณ์ของเขาก็คือ ผ้าที่ทอเป็นผืนจะทำมาจากผ้าฝ้ายแท้เข็นมือ หรือผ้าฝ้ายตุ่นที่ปลูกเอง ซึ่งปีหนึ่งอ่ะจะเก็บฝ้ายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ แล้วทำการย้อมสีจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมให้ไปลองทำด้วย น่าสนใจมาก
ปักหมุดไว้เลยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวเราไปกัน
แล้วก็มีร้านฟ้าห้าม Indigo Craft and Studio ลักษณะของเขาก็คือการผสมผสานของสีและดีไซน์ มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ โดยใส่ความเป็นตัวเองลงไป ทำให้มีสไตล์ไม่จำเจ มีกิจกรรมให้ไปลองทำด้วยนะ
ร้านนี้ก็ปักหมุดค่ะ
ยังมีอีกที่ร้านต้นคราม เอกลักษณ์ของเขาคือการย้อมผ้าสีธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มุ่งสะท้อนถึงตัวตนชาวไทยพวน จังหวัดแพร่ คุณพี่ลืมบอกไปว่าที่บ้านทุ่งโฮงเนี่ย เขาเป็นชาวไทยพวนที่อพยพมาจากลาวเมื่อนานมาแล้ว ที่นี่มีกิจกรรมให้เราไปลองทำด้วยนะ
โอ๊ยอยากไปให้หมดทุกร้านเลยล่ะค่ะคุณพี่ การมาเที่ยวที่แพร่บ้านของคุณพี่ครั้งนี้ น้องน่าจะบ้าคลั่งช็อปกระจุยกระจายแน่ๆเลยค่ะ
ดีแล้วค่ะคุณน้องขา อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชน ได้เสื้อสวยๆที่ย้อมจากสีธรรมชาติที่ไม่เหมือนใคร เรายังได้ความรู้กลับไปลองทำเองแบบนี้ด้วย ทริปเนี้ยคุ้มสุดๆแล้วล่ะค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสีสวยๆแบบนี้จะทำมาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ ธรรมชาติรังสรรค์แท้ๆเลยนะคะเนี่ย
เอาล่ะคุณน้อง อย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงกันเลย เราไปตะลุยเที่ยวและช็อปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนทุ่งโฮงกันดีกว่า
ถูกต้องเลยล่ะค่ะคุณพี่ ลุยกันเลย
อย่าลืมติดตาม CMU Podcast เรื่องอื่นๆ ผ่านช่องทาง YouTube Creative Lanna Portal Spotify และ SoundCloud กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ